สวัสดีครับ อาร์มบ้านสวนครับ ครับก็วันนี้หกโมงเช้าแล้วครับ เราจะมาเลาะเบ็ดตามน้ำกันครับ ก็วันนี้เหยื่อเป็นกุ้งฝอยล้วนนะครับ กุ้งฝอยล้วน คราวที่แล้วนั้นเป็นกุ้งฝอยกับจิ้งหรีดนะครับ สลับกันครับ วันนี้กุ้งฝอยล้วนครับ สองเส้นครับสองเส้น ไปลุ้นกันครับ นี่ครับก็ผูกทุ่นไว้นะครับ ไม่ต้องผ่านครับ เส้นนี้ อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับ ไม่ต้องซ่อนนะครับ ไม่ต้องซ่อน <laughs> อยู่ท่าเรือเราเองนะครับ ก็ผูกทุ่นไว้เลยครับ ถ้าไปไกลๆบ้านก็ต้องเอาจมไว้ครับ แล้วก็จำทิวเอานะครับ มิฉะนั้นอาจจะมีคนมาช่วยเราเลาะนะครับ
อันไหนวะอันส้ม
ครับไปเริ่มดูกันครับ ก็ตรงท่าจอดเรือปลาขึ้นดีมากเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
อยู่ไหนเนี่ยจึ๊ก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 อยู่เนี่ย ยังวิ่งอยู่เลย
มีปลาละ
อืม
มีปลาครับ น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ
อ้าว
ไหนไม่เห็นมีเลย
ก็มันดิ้นอยู่เนี่ยเนี่ยยังดิ้นอยู่
ทำใส่เอียงด้วยนะเห็นไหม
โกกเหรอ กดว่าแล้ว
นี่ไง มาแล้ว ตัวแรกครับ
กดเหลืองนะ
เปิดหัวด้วยปลากดเหลืองครับ
ขึ้นเป็นดี
นี่ครับ ไปครับ ไปดูกันต่อครับ อีกยาวไกลครับ เดี๋ยวก็มีปลากดมาอีกแล้วครับ
ไปพันก็อ่ะ โอ้
ก็ตะกี้ได้มาอีกตัวแล้วนะครับ ไม่ได้กดถ่ายนะครับเนี่ยปรากฏไปสองตัวแล้วครับ นี่หนึ่งตัวแล้วก็นี่หนึ่งตัวครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งตัวครับ สามตัวแล้วครับ ปรากฏครับ กดเหลืองครับ
เฮ้ย
หลุดก่อนซะมั้งครับ ดิ้นจังเลย พันอะไรเนี่ย
อ้าว หลุดดิอย่างเงี้ย มันก็เบ็ดข้าว
พันไม่เลิก
เนี่ย
<laughs> เอาเข้ามาในเรือก่อนดิ
มันติดแน่นอยู่
สายเบ็ดพันกันพอดีนะครับ
เบ็ดลุงนงมีปลาอีก ดึงอยู่เนี่ย
น้องผูกไว้เหรอ
เออเบ็ดเหลา อะไรเกี่ยวไว้วะ
อ๋อ ที่มันติดอยู่เนี่ยนะติดเบ็ดเขาเหรอ
เออเบ็ดลุงนงเออเบ็ดที่ไอเด็กล้ออยู่
อ๋อ มีปลาด้วยครับ นี่ครับปลากดครับ
ดึงกระทากเลย
ตัวนี้ตัวค่อนข้างดีครับ
ได้ไหม
ครับก็หลังจากได้ปลากดมาสามตัวครับก็เงียบเลยนะครับ อันนี้ อีกหน่อยหนึ่งจะถึงโค้งแล้วครับ
ของคาราเบล
ครับเช้าๆครับสว่างแล้วครับ หกโมงกว่าครับ อากาศกำลังดีครับ เจอปลาครับนี่ครับตะโกกครับ ตัวเล็กครับ
มึงลงไข่ไหมเมื่อคืนเห็น
ก็เริ่มจะเข้าจุดหัวโค้งแล้วนะครับ
ได้ไหมน่ะ อ๋อ
ก็เมื่อกี้เบ็ดติดนะครับต้องตัดทิ้งแล้วก็ผ่านใหม่นะครับเสียเวลาไปพักนะครับ ก็ถึงโค้ง โค้งแห่งความหวังครับ ไปลุ้นครับว่าวันนี้หัวโค้งเราจะทำงานหรือเปล่า
นี่นี่นี่ตัวนี้ปลา
นะครับมาแล้วครับ นี่ครับกดแล้ว กดเหลืองครับ
เยอะจริงๆไอ้นั่นตกได้ เมื่อคืนนะยี่สิบกว่าโลปลา
ที่ไหน
โลไฟฟ้า
เหรอ
น่าไปตกที่ไหน
เนี่ยทำไมหัวโค้งแห่งความหวังเราเงียบจังวะ
เส้นไม่เลี้ยวเลย
เออยังไม่ถึงเลี้ยวใช่ไหม
ไม่ใช่เส้นเบ็ด
ก็เส้นนี้เราเพิ่งได้ไปแค่ปลากด อ่าสี่ตัวนะครับแล้วก็ตะกกตัวหนึ่งนะครับ
ไม่มีโบกี้ เป็นเยอะข้างหน้า
ยังเหลือให้ลุ้นอีกเยอะครับเกือบครึ่งเส้นนะครับ
โอ้โห เอาแล้วล่ะตัวเนี้ย หางหาง
มาครับ กดคังอีกแล้วครับ
แทงได้ตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้เก็บครับตอนนี้เก็บครับ
ถ้าต่ำกว่าข้อมือทิ้งปล่อย อืมตัวเท่าข้อมือได้ ถ้าได้ตัวใหญ่กูจะไม่ปล่อยเฮ้ยโกไปเยอะ
นี่ครับ หัวโค้งเราเริ่มทำงานแล้วครับ <laughs> ตะโกกมาหนึ่งตัวครับ
เฮ้ย ติดสามตัวติด
ข้างหน้ามาอีกแล้วครับ
ทำงานดีจังเลย
นี่ปลากดครับ กดเหลืองเยอะนะครับกินดีมากเลยครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมานั่งตกปลากดนะครับ เหยื่ออะไรนะเหยื่อม้ามเหรอ เหยื่อม้ามครับน้องสั่งมาใหม่ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ
รอให้น้ำบีบหัวรอรัดๆแบบโป้น้ำแรง
เดี๋ยวต้องให้น้ำแบบ ลงกว่านี้อีกนะครับ
ๆน้ำแรงๆลองตก
น้ำไหลตามหัวรอแบบแรงๆนะครับ เดี๋ยวจะไปหาตกนะครับ นะครับก็จะสุดแล้วครับเส้นแรกครับ วันนี้เส้นแรกเราไม่ค่อยทำงานเลยนะครับเบ็ดตามน้ำ จะสุดแล้วครับเดี๋ยวลุ้นไปต่อครับเผื่อมีครับ
เอาไว้มัน
นะครับมาลุ้นเส้นที่สองกันต่อครับ เบ็ดตามน้ำครับเส้นแห่งความหวังครับเส้นนี้
เอาแล้วเด็ก
นะครับ เปิดหัวมาครับเส้นแรกก็เจอแล้วแป๊บเดียวครับ
โอ้โห
ปลาแดงครับ
เล็กใหญ่โลสามร้อย
ไม่เล็กก็ใหญ่ไซส์นี้ก็สามร้อย
สามร้อยหมด
โอ้สุดยอดครับปลาราคาครับ ไซส์นี้ก็โลละสามร้อยนะครับ
ไม่จำเป็นต้องใหญ่
ปลาแดงครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ
แล้วเหรอ
ครับข้างหน้ามีปลาครับ
ปลาอะไร เอามาโอ้โห มาแล้วหนึ่ง
ปลาม้าครับ ปีนี้กินไม่ค่อยดีนะครับปลาม้าครับ นะครับไม่เยอะเหมือนคราวที่น้องเคยได้ครับ
หรือเปล่า
เปิดหัวมาสองตัวแล้วครับเส้นนี้
ที่ชอบกินเด็ดเฮ้ยงานนี้
งามีปลาอีกครับ
อะไรครับเนี่ย อะไรไม้เดียว
นี่ สู้ยืดยืดเลยครับ
โอ้โห
ตะโกกครับ
โอ้ใครใครใหญ่
สายใหญ่ครับตัวนี้
เฮ้ย
โอ้ สู้น่าดูครับ
พูดอะไร
อยู่ไหมเนี่ย <laughs> ตะโกกครับ สักครึ่งโลได้ครับ
ครึ่งโลเองเหรอ
ใช่ บอกเล็กๆไว้ก่อน <laughs> ถ้าช่างแล้วเกินไม่เป็นไร แต่ว่าล่วงน้ำตัวเนี้ย
มันก็ไม่
<laughs> นี่ครับสามตัวแล้วครับ เส้นนี้เป็นน้ำเส้นน้ำตื้นครับริมฝั่งกับปลากินดีครับ
ไม่มีปลาอยู่
ก็มีนี่ปลาสวายนะครับสวายกับเซโพนี่ น้าเขาลอยขายได้เมื่อคืนนะครับ ก็มาขังไว้ด้วยกันนะเพราะว่าเวลาขาย แม่น้องจะไปขายครับข้างหน้ามีปลาครับ
โอ้ยข้างหน้าก็มี ปลาแดงจริง
ปลาแดงครับ
สงสัยมั้งไม่รู้ยึกยึกน่ะไอ้ไอ้นั่นก็ชี้อยู่น่ะมีอย่างนู้นอีกเนี่ย
ปลาแดงครับ
<laughs> ไม่รู้อะไรอ่ะมันมันมันเกี่ยวเบ็ดแล้วมันดึกกระดึกกระดึก ลองดูดิ วันนั้นวันนั้นยังล่อปลาม้าตั้งตัวโลกว่าเลย เบ็ดเปล่านี่เนี่ยลองดูลองสาวดูถูกปลาอะไรเนี่ยโอ้โหปลาหมายเกี่ยว
ครับ ปลาม้าครับ เส้นนี้เส้นน้ำตื้นปลากินดีมากครับเนี่ยแป๊บเดียวเองครับ
ปลาปะ บอกแล้วไม่ได้ไม่นานมัน มันเด้งดึกดึกเอาตะโกก ปลาม้าถ้าม้าสามสี่ตัว
นี่ครับปลาม้ามาอีกตัวครับ ปลาม้ามาอีกหนึ่งตัวครับ
ดีนะเนี่ย โอ้ย ฮะ สองตัว ประมาณห้าโลวันนี้สักสี่โลแล้วมั้ง อ่า พี่ใหม่เมื่อเช้าได้ตวงน่ะ อืมแล้วก็เมื่อวานครับตอนเย็นนะเห็นสามตัว หน้าไหน
ก็มาสักครึ่งทางแล้วครับ ข้างหน้ามีปลานะครับแต่ไม่รู้ข้างหน้าตรงไหนนะครับ ก็เส้นนี้ได้ประมาณมาสามตัวครับปลาแดงสองตัว ตะโกกหนึ่งตัวนะครับ จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ปลาอะไรเอ่ย ปลากดครับ
ข้างหน้าก็มีมีสองตัวเลย ปลาอะไร
กดเหลืองครับตัวนี้ แล้วก็มีเส้นข้างหน้านี่ต่อกันเลยครับมีตัวครับ
มีบอสปะวะแปลกๆอะไรดึงอะ อะไรดึงมืออะ ที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย
นี่ครับมีปลาแล้วปลากดครับกดเหลืองครับ
เฮ้ยนู่นก็ติดเหรอติดดีว่ะ หน้ามันตกที่ผ่านปรากฏ
ใช่อะดิตรงป่าป่าเนี่ย คว้างมาทางท้ายเนี่ยหน่อยหนึ่งเนี่ย เกาะป่าไว้นะ จัดปะล่ะ
ไม่จัดจะทอดแห
<laughs>
เฮ้ยสามตัวเลยเหรอ
ครับข้างหน้าเหมือนจะมีปลานะครับ แต่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า
เนี่ย
อันนี้ปลาเทโบครับ
สอง
เทโบตัวเล็กครับตัวนี้
ไปสอง
สอง
ปล่อย
สองขีดได้ครับ
เฉย
เอาไปโตกันครับ
เฮ้ยค้าง
นี่ครับปลากดขังครับ
เฮ้ยค้างโดนอะไรงับไปทีเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ปลาคังครับ
เฮ้ย ค้างโดนเขางับไปหนึ่งดอก
ตัวนี้ ตัวนี้เก็บครับ มีรอยโดนโจมตีนะครับ
โอ้โจมตีค้างเลยเหรอ
<laughs>
เนี่ย
เออ
ชัดเจนเลยเนี่ย
งับ
เฮ้ย โอ้โหมันงับนี่ไปด้วยดูดิ
กดค้างครับ ตัวนี้เก็บนะครับ
เรามาจับสายนี่
เหรอ
เออมันงับไปทั้งตัวเลยเนี่ย
มันอมเข้าไปแล้วไหมนะ
เออ รู้สึกว่ามันไม่แข็งแรงเลย
ก็ รอยมีปลามาโจมตีนะครับ
โจมตีครั้งเลยเหรอ
กดค้างครับ ตัวนี้เก็บครับ
โอ้โหดูดิ บ่งบอกอะ บ่งบอกอะ
ผมบอกว่ามีรอยโดนโจมตีนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เห็นรอยบาดแผลนะครับ
บ่งบอกว่า
ช้ำหมดเลยนะครับตัวนี้
บ่งบอกว่าเป็นการโจมตีของ เด็ดตัวเทา
นี่ครับ
เนี่ยไปแล้ว
หมายหนึ่งตัวครับ ปรากฏครับ
ก็ดูน้ำไหลดิมาอยู่กันหัวเรือหมดแล้วดูน้ำข้างๆจะไม่เยอะได้ไง
น้ำไหลเข้ามาเต็มเรือแล้วครับ นี่ครับ มีปลาปลาลึงครับ
มันคือแบบตีเกลียวด้วยนะ
<laughs> ปลาลึงตัวน้อยครับ
เฮ้ยสวาย
ฮะ ลูกสวาย
อืม
อ๋อ ลูกสวายนะครับ
น่าทุบเหลือเกิน
ลูกปลาสวายครับ
น้ำเต็ม
ให้ไปโตครับ ให้โอกาสอยู่ครับ <laughs>
โอ้โหก็กินกันดีจริงๆเนาะ
ใช่ ช่วงนี้กินดีมาก
กัน
นะครับก็เจอปลายตัวแล้วครับ
มาก
สังกวาดครับตัวนี้
ท้องคมท้องกลม
โอ้วาดใหญ่เลยครับ
ท้องดาบ พร้อมแทง
<laughs>
หางเสือมันไม่แตะน้ำนะผมดูเลยเป๋ ใช่ปะ
มันจมไปหน่อยเดียว ก็มันหนักกว่าเรือ
ไล่
น้ำเข้าไปบานเลย
แล้วน้ำมันกำลังเข้าอย่างเยอะเลยเนี่ย
ใช่ต้องวิทย์แล้วล่ะ
มีมีการสูญเสียเกิดขึ้นแล้วนั่งมัดเบ็ดนั่งมัดนั่นนั่นเนี่ย
ตะกร้อขาด นะครับก็มีเด็กๆตกปลาครับกำลังเก็บเลเวลครับ เดี๋ยวก็จะมาเป็นชาวมงล่องเรือครับ ตอนนี้ก็ตกเบ็ดริมฝั่งก่อนครับ
หมด
ครับหมดแล้วครับเส้นนี้ครับเดี๋ยวผมไปรวมปลาให้ดูครับ นะครับนี่ก็
ดีนะคืนนี้นะเมื่อคืนน้ำไม่ค่อยลง
ผลงาน ผลงานรวมเบ็ดตามน้ำของเราครับสองเส้นครับ ก็มีปลากดครับปลาตะโกก มีปลากดค้างสองตัวครับปลาแดงสองตัวแล้วก็ปลาม้าสามตัวครับนี่ครับ โอเคครับสำหรับเบ็ดตามน้ำวันนี้ครับก็ลาไปก่อนครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่นะครับเอาขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับก็มีคนมาซื้อถึงบ้านเลยนะครับ
ไข่กันเลย
แป๊บเดียวหมดครับเอาขึ้นมาครับ ไม่พอขายครับ
ขายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แม่ถามแม่